อย่างคำว่าอาทิตย์อ่ะผมเรียกกันเนี่ยผมคือเรียกตั้งแต่นานแล้วแต่พี่ท็อปเขาบอกว่าเราเราต้องถ้ารักถ้ารักเป็นนายเราต้องไม่เรียกเขาไอ้เราต้องไม่ทุกคนก็เคยผมก็เคยทะเลาะกันเราเคยเถียงกันเลยนะว่าเฮ้ยทำไมผมเรียกไอ้ไม่ได้ไอ้อย่าเรียกน้องไอ้อย่างงู้นอย่างนี้อ่าเพราะว่าเราเข้าใจแล้วว่าคนรักหมา คนรักสุนัขเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่ค่อยแล้ว แป๊ะดีขึ้นครับแป๊ะดีขึ้นนะแป๊ะดีขึ้นกำลังทำการฝังเข็มอยู่ แป๊ะดีขึ้นครับ
อืมจากเขาผอมๆนะตอนนี้เขาอ้วนเลย
<laughs> ฝังยังไงให้อ้วน <laughs> นะจะบ่ายโมงนะอีกประมาณสักผมขออีกสิบนาทีสิบนาทีผมจะ ลงไลฟ์แล้วก็ใครที่สั่งรอตลอมาประมาณตอนเนี้ยสิบป่าสิบป่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอพี่ท็อปหยิบนะรอพี่ท็อปหยิบ เนี่ย
ไม่นอนเหรอลูกไม่นอนเหรอครับ หืมที่นอนมาแล้วเนี่ยที่นอนมาแล้วไม่นอนเหรอ
มีใครสนใจอ่า มีใครสนใจไหม
อยู่หน้า อยู่หน้าโทรศัพท์ไม่ค่อยพูดอะไร ด้านหลังพูดเก่ง
อ๋อ <laughs>
วันนี้ออกออกออกทีวีออกโทรทัศน์โทรศัพท์มันไม่ค่อยพูด
พี่ยอด ใช่ใช่ใช่ ไม่ค่อยพูดอ่ะลองลองปลดลองปลดเดี๋ยวลองปลดเดี๋ยวอ่ะลองปลดเดี๋ยว
อืมกดนะ
ปลดปั๊บเดี๋ยวดูลองปลดนะเดี๋ยวดูดูปลดนะลองปลดนะ วิ่งเลยเดี๋ยวดู
เออ
นะ นะพอปลดปั๊บเนี่ยเขาเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนี้นะถ้าปลดเขาเป็นแบบนี้อ่ะเรียกกลับมาพี่เหมียนเรียกกลับมาปลดเหมือนเดิม
บ้า
มามา
เสียใจแล้วเนี่ย ผมบอกแล้วปลดแล้วไปเลยนะครับคือจบเลย <laughs> ทีนี้เขาจะไม่อยู่ด้วยแล้วไปแล้ว
<laughs> ไป
ไปแล้ว
ชบา
เอาแล้วดอกไม้ให้หน่อยแล้ว
ออกไปกินน้ำไปกินน้ำไปกินน้ำอยู่น้ำอยู่น้ำอยู่น้ำเออเอาไปเข้าไปหาพ่อหนูเอาไปเอาไปเร็วไปเร็ว
อ๋อมีน้ำหมอมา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 โอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมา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 เลยเร็ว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 
เร็วเร็ว ไปไปเร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
อ่าลูกมา
โอ้ติดเตี้ยวก็ขึ้นไปได้แล้วเร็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 ว
คืออะไร นี่นะกลับปลดเอาเอาที่เดิมที่เดิมเข้าที่เดิม
โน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 
พี่เวทต้องเรียกเข้าที่เดิมไป
เร็ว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 ลุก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 โอ้ย
<laughs>
บ้าเอ้ย
เรียกไม่มาแล้วเรียกไม่มาแล้วล็อกคอเดินทันทีใช่เขาเป็นแบบนี้เนี่ยเนี่ยกลับมาแล้วพี่เวทล็อกคอที่เดิม
มามาเลยลุกลุกลุก
มามานี่นี่
เออ
ไปตักลมเร็ว
เร็ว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 วันนี้เรา
เร็ว มาแล้ว
เร็ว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 
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วเรียกจะมาเงียบไปเลยไม่มาเลยมาแล้วมาแล้วถอดปุ๊บไปปั๊บถอดปุ๊บไปปั๊บครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ยังครับยังครับเดี๋ยวจะพักไปทานเดี๋ยวจะไปทานข้าวนี่นี่นี่อ่าอ่าให้ดูให้ดู
อืม อ๋อเขาไม่ชอบ
ให้ดู
<laughs> ตกใจซะละ
เขินกล้องเขินกล้องเขินกล้อง
เขาเป็นหมาที่ตกใจมากนะ มันนั้นเดินเดินเขาตกใจหางตัวเอง หางเขาหาย <laughs> ไปแล้ว
เป็นนายโยฟิตครับเป็นนายโยฟิตอย่าหลอกชบาไม่มาเป็นนายชบารู้แล้วเนาะ
ไปแล้วจบแล้วปล่อยปั๊บไปเลย
นะจะมาคนเก่งนะครับตกใจเลยแกล้งเพื่อนครับไม่มาแล้วกลัวโดนหลอกตัวใช่ใช่เดี๋ยวเข้ามาไม่ไปไหนหรอกเดินวนอยู่แถวนี้
จบไม่ต้องคุยกันแล้ว เอาอะไรมาล่อก็ไม่ยอมแล้ว
ชบาสะดุ้งนะครับมีใครสนใจไหมไม่มีสนใจก็เดี๋ยวจะวางเพราะว่านะครับไลฟ์แป๊บเดียวไลฟ์ไม่เยอะนะครับก็ประมาณนั้น
นะครับติดเคสโทรศัพท์ได้นะครับ สั่งได้เลยครับ สติกเกอร์เปลี่ยนนาย อือฮึอือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ ดาดาดา คุณไม่รักทำไมไม่ห่วงไอ้นี่ร้องได้ไหมเนี่ย โดนโดนลิขสิทธิ์ไหม
ได้ <laughs> นะครับอีกสิบนาทีเอาคุยกันมีอะไรถามเลยครับอยากให้พาเป็นมาเล่นกับชบาบ้างเดี๋ยวเขาก็มาครับสั่งแล้ว รอส่งครับขอบคุณครับ สั่งยังไงติ๊กเกอร์เข้าไปที่เพจสัญญาไม่ทอดทิ้งครับพี่พัฒครับเดี๋ยวพี่พัฒ ส่งผ่านพี่เกดมาใช่ไหมเดี๋ยวผมดูให้ว่นกลมเชียวนะครับอยากได้สติ๊กเกอร์ทำยังไงเข้าไปที่เพจสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสู่ท้ายครับเดี๋ยวเขาจัดการให้นะครับแอดมินเขาดูอยู่นะครับทำไมเป็นนายอยู่ออฟฟิศทำไมไม่ถูกชบาเหลือทำไมให้เขานี่ไงนี่ไงนี่เนี่ยนะมาแล้วนี่มาแล้วคุณดาด้ามาแล้ว นะครับอ่ะตอบเขาให้หน่อยผมจะได้ไม่เกิดดราม่า คำพูดผมนะตอบให้หน่อยผมตอบไปแล้วนะครับ หนึ่งจะแบ่งให้พี่ยอดคนนะอ่าขอบคุณจ้าขอบคุณนะคุณหญิงนะฮะ
คืออะไร
ชบาไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ว ตอบให้หน่อยตอบให้หน่อยเดี๋ยวผมตอบไปแล้วก็
กว่าจะได้ชบามา
พอตอบไปเดี๋ยวไม่ถูกใจก็ดราม่าผมอีก
ลำบาก กว่าจะเอาชบามาโชว์ได้นี่ลำบากมาก
กลัว กลัวกลัวไปหมดแล้วเนี่ย กลัวไปหมดแล้ว กลัวไปหมดแล้วหลอนไปหมดแล้วไม่กล้าที่จะตอบใครแล้ว
อืม
นะผมไม่ได้หยิ่งนะผมไม่ได้หยิ่งผมบอกเลยผมไม่ได้หยิ่งนะแต่ ไม่กล้าตอบ
อันนี้ก็ ไอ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 ตู้สีชมพู
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
อุตส่าห์ออกมาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อุตส่าห์ออกตู้มาใหม่
กลับกล้องก่อน อืมมีหนวดแล้วไหม
เฮ้ยลูกสาวมาแล้ว
มาแล้วลูกสาวมาแล้ว
ลูกมาแล้วลูกสาวมาแล้ววันนี้มาลูก
ใช่พ่อมึงเนี่ย
มานอนแล้วมานอนแล้วมา อุ้ยมาเลยวันนี้โอ้โห
ลูกสาวมาแล้วนะ
มาเนี่ยนอนแล้ว
สนใจไหม ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็นครับยังไม่เจอครับ คนจ่วยไปไหนมาแล้วคนจ่วยเดินมาแล้ว
วันนี้แล้วลูก
บา
บ้า ไม่มีหรอกขนมหมา
แอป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 
มาแล้ว
เดี๋ยวลงมาครับพี่ครับเดี๋ยวลงมาเมื่อเช้าไปใส่บาตรแล้วขึ้นไปพักเดี๋ยวจะไปงานกันครับเดี๋ยวไปงานผมรออยู่
วันนี้แล้ว บ้า
อีกห้าทีผมจะลงไลฟ์แล้วนะ
บ้า
เปล่าครับไปไปงานไปนายไม่ได้ไปไปนายเดี๋ยวอยู่อยู่ออฟฟิศนะครับเดี๋ยวพี่ท็อปต้องแวะหาอยู่แล้ว ไม่มีผมปลูกคนไม่มีหนวดต้องปลูก ไม่มีหนวดต้องปลูก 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 ไม่มีหนวดต้องปลูก
รักมาก่อน มันลูก
ไม่เอาเขาดูเพราะเขา
ช้ำใจอย่างแน่นอน
ไปร้านนี้ผมก็บอกแล้วพี่เขาพูดจบแล้วจบไปแล้วผมไม่ได้ไปว่าอะไรเขาแล้วปล่อยเขา
พี่จะไปขอเธอออกไปก่อน
ให้เขาชนะครับให้เขาชนะให้เขาชนะ ชนะไปเพื่ออะไรคำนี้ครับเจ็บมันมันอยู่ที่ตัวในคำพูดมันอยู่แล้วชนะไปเพื่ออะไร
อ่ะมาอะไร
จบ
ออดอ่อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อน
ผมจบ อืมถูกเขาจะไม่มีพฤติกรรมในการเปลี่ยนพฤติกรรม คนเขาเดินเข้าหาทุกคนใครยืนนี่เขาเดิน ใครยืนนี่เขาเดินเข้าไป ใครยืนนี่เขาเดินเข้าไปตายนี่เขาเดินเข้าไปดมไปเอาหัวไปไถข้างลงข้างหลังมาเดินมาผมนู่นนี่นั่นคือพฤติกรรมเขาเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเพราะเขาเจ็บคนเยอะ
สงสัยว่าร้อนจะมีรักซ้อน
ยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับ
ซ่อนไว
ใช่ใช่อ้ยู่ติดสนามบินเลยครับ ดีครับนอนอ่าน ขอบคุณครับ เนี่ยเปลี่ยนนายไม่อยู่บ้านพ่อแล้วเหรอคะ ขออนุญาตขออนุญาตนะครับขออนุญาตอย่าว่าผมผมผมไม่นี่นะ ตอบแทนผมทีตอบแทนผมทีผมไม่รู้จะตอบยังไงละ คำพูดคำพูดผมผมพูดออกไปเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ไม่ ไม่สบายใจกันผมว่าให้คนที่เขาตอบดีๆตอบให้หน่อยตอบให้หน่อยตอบให้หน่อย ขอโทษนะครับผมไม่ได้ไม่ได้โกรธนะ จะอยู่ไหนก็คือได้อยู่กับพ่ออยู่แล้ว อย่าไปคิดมากว่าเขาอยู่ออฟฟิศอยู่บ้านอยู่นู่นนี่นั่น มันอยู่ที่คนดูแลพี่พรดูแลดี ก็ต้องไปอยู่กับพี่พร นะเพราะพี่พรตอนนี้ปีนายเขาต้องกินยา คนในบ้านไม่มีใครให้ยากินได้พี่พรจะเป็นคนให้ยากิน นะพี่พรก็จะพยายามไปซื้อหมูซื้อไก่ซื้ออะไรมาทำให้กิน
ที่นี่ไม่มีใครสามารถป้อนยาเปลี่ยนได้ไหม
อืม นอกจากนอกจากผมก็คือ
ยายพร
จับอ้าไม่ถ้าผมป้อนก็คือจับอ้าปากแล้วก็ยัดใส่ปากนั่นคือสิ่งที่ผมทำผมไม่ผมเคยแล้ว ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขากินหมดทุกเม็ดหรือเปล่านะครับแต่พี่ยอมให้
แต่ยายพรเขากินทุกเม็ด
อ่า
ถ้าวันไหนมันกินไม่หมดยายพรก็กินด้วย
<laughs>
ยามันถึงหมดไง
ผมเคยผมบอกตรงผมยอมรับผมเคยกินไม่หมดก็ช่างนะไม่กินไม่กินไม่ครบก็ไม่ครบไม่เอาขี้เกียจป้อนไปบีบปากมันก็สงสารนู่นนี่นะบีบปากเป็นนายก็สงสารผมก็เลยไม่
แต่ทีนี้อยู่กับยายพรกินหมด
ไม่ครบกินขาดเม็ดสองเม็ดอืมแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าหมดไม่หมดอันนี้เราคืออยู่อยู่ที่ตัวยายพรเขาเนี่ยเราก็ดูอาการแล้วกันแม่ดูที่อาการเขา
เห็นผมเห็น เออ
อาการเขาเขาไม่มีอาการอะไรแสดงว่าเขากินยาครบแค่นั้นเอง
ก็ หมายังไม่หายยายพรหายแล้ว
<laughs> เขาพยายามหานู่นหานี่เพื่อป้อนใส่นู่นใส่นี่พยายามสรรหาเป็นนายมันก็เล่นตัววันนี้กินอก พรุ่งนี้ไม่กินแล้ว
เออ
อ่ะวันนี้กินหมูสไลด์อ่ะพรุ่งนี้ไม่กินแล้วเดี๋ยวพอก็ต้องสรรหาวนไปอยู่อย่างนั้นเพื่อให้เขากินยาได้
น้ำมันตับปลานะของดีทั้งนั้นเลยนะ
อ่าเขามีน้ำมันน้ำมันแซลมอนมาป้ายดม
เออน้ำมันแซลมอน
ทุกคนบอกป้ายแซลมอนน้ำมันแซลมอนแล้วเขาจะกินดี น้ำมันแซลมอนแล้วเขาจะกินดี น้ำมันแซลมอนแล้วเขาจะกินดี กิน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 เลยแต่เขากินประมาณสามวันแล้วก็ไม่เอา สามวันก็ไม่เอา
เหมือนจะว่า
อืม
ตอนนี้ไม่ต้องป้ายอะไรดินหมด
ขอบคุณครับโอ้พี่นิ่มมามามา TikTok นะพี่นิ่ม เอฟ ซี แต่เขาไลฟ์สดในพูดพูดในสิ่งเออคุยเรื่องเปลี่ยนนายแต่เขาเอาข้อมูลมาคุยเนี่ยเป็นข้อมูลที่ดี เป็นข้อมูล ที่ดีเป็นข้อมูลที่น่า เขาไม่เข้าไปก้าวล่วงในสิ่งเขาไม่รู้แค่ไหนเขาพูดแค่นั้น เขาไม่ได้เมคขึ้นมา
จริงหรือเปล่า
อืมอันนี้เรื่อง
พี่นุ่มเนี่ยพี่นา
พี่นิ่มพี่นิ่มพี่นิ่ม
เอาฝากขายกรอตลอดเลย
โอ้ย
เพื่อได้ไหน
พี่เหม็นชื่ออะไรอะจะได้เรียกถูกก็เรียกพี่เขมรนะครับ เขาชื่อเขมรครับพี่เขมร
ชื่อเล่นชื่อออโต้
ชื่อออโต้ ออโต้งออโต้ง
ชื่อจริงธนากร
ธนากรที่คุณซื้อลอตลอโอนเข้าบัญชีเขาทั้งนั้นนะ
อืม
อืมพี่นิ่มคุยดีนะครับผมถึงบอกว่าถ้าเราชี้นำใครเนี่ยอันไหนดีเราก็ว่าดีอันไหนไม่ดีเราก็บอกว่าเราไม่พูดถึงเขาดีกว่าเนาะอันไหนที่ดีอยากให้ไปติดตามผมก็จะพูดในสิ่งที่ที่อยากทุกคนไปติดตามอย่างพี่นิ่มเนี่ยไปติดตามได้ครับติดตามแกได้นะครับแกพูดอะไรก็ก็เอาที่แกรู้แกไม่รู้แกก็จะไม่พูดนะครับเพราะว่าแกไม่ก้าวล่วงใครนะครับ
ใครนะ
พี่นิ่มพี่นิ่ม
พี่นิ่มติดตามได้นะอย่าไปยืมตังค์กันนะ
อย่างผม ติดตามอย่าไปยืมตังค์เขา พี่ออโต้สวัสดีค่ะ ออโต้งออโต้ง
ใครใคร
อืม
ใครใครทักมา
เอฟ ซี เอฟ ซี
ทักบล็อกเลยบล็อกเลย
บล็อกเลยบล็อกเลย <laughs> ใช่ใช่อยู่ที่ไหนก็มีความสุขผมถึงบอกว่า อยู่กับพี่พรเขาไม่เขาไม่กวนกลางคืนเขานอนดีเขารู้ว่าไม่มีใครตามใจพี่พรไม่ได้ตามใจขนาดนั้นแต่อยู่กับพ่อเขา
พี่บอลก็นอนก่อน
อยู่กับ <laughs> พี่พรก็นอนก่อนพี่นอนหลับพี่พรเขาหลับแล้วหลับเลยถึงปลุกเขาก็ไม่ตื่นเขาก็จะตื่นทีเดียวอย่างทุกพี่น่ะ เขาตามใจ พอทำท่ากระวนกระวายเขาก็พาเดินแล้ว เป็นนายมันถึงเป็นนายถึงถึงตื่นมาทุกคืนเพื่ออยากจะออก
อยากจะอยู่กับพ่อ
รู้ยังรู้ยังอันนี้ผมอธิบายว่าทำไมเขาถึง
อยากอ้อนพ่ออ้อนพ่อ
อ่าอยากอ้อนพ่ออยากออกรู้ว่าพ่อจะไอ้นี่ก็เลย อืม
เหมือนเขาไม่เคยได้รับสิ่งนี้ไง ที่อยู่อะไรนะลำตะคอง
<laughs> แอบนินทาป้าพรป้าพรไม่ต้องนินทาละพูดต่อหน้าเลยพี่พรไม่มีอะไรหรอก
ใช่
พี่พร นี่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 
เขาเข้ามาดูเหรอ
ไม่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 เขาบอกว่าแอบนินทาพี่พร
ฮะ
ใช่พี่นิ่มตอบทุกคน
เออดูหมอนะดูหมอ แนะนำเลยนะต้องคุณพอเลยนะ
พรเลยนะ
ดูผิดดูถูกดูได้เลย
ดูพี่เหม็นด้วยดูผมด้วย
นะ
ใช่พอตามใจ ใจเลยครับ
ชบา สวัสดีลูก
โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปเตรียมรถก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องไปงาน
แล้วชบามาลาเลยชบามาลาก่อนเลย
นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่เหม็นเขาเป็นตลกพี่เขมรเป็นตลกนะครับเป็นตลกนะครับ
อ่ามาเลย ดูลาก่อนนะ อ่าได้ละ
ไปพิมพ์ดูใน Google นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาห่างหายเพราะว่าเราอยู่มาอยู่นี่ดีกว่านะครับ
บ๊ายบายขอบคุณมากครับสำหรับสายรัดคอ
อืม อืม
ประมาณนี้ใครจะซื้อให้ประมาณนี้นะดูปืน
เดี๋ยวดูมือแป๊บนึงแป๊บนึง แค่นี้แค่นี้สายคอ
แค่นี้นะ
ได้ได้นะทักมาหาผมแล้วเขาอยู่บ้านนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
นี่นะ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนขอบคุณมากๆนะคร
สำหรับของผมก็ประมาณนี้นะครับ
ับสบายสบาย โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ <laughs> เดี๋ยวงานเข้าพี่ยอดว่า เอาจริงอันนี้พูดเรื่องจริงพูดเรื่องจริงผมถึงบอกว่าเหตุผลทำไมถึงต้องไปนอนที่ออฟฟิศ นะเหตุผลถ้าพ่อมีงานเนี่ยอันนี้ผมพูดถึงเหตุผลว่าทำไมทำไมต้องไปนอนออฟฟิศเพราะว่าเวลาพ่อมีงานตื่นเช้าเนี่ย นะเป็นนายเขาจะกวนกลางคืนคือจะให้พาเดิน นะ ก็เลยต้องไปนอนออฟฟิศพักหนึ่งนะมีงานพักหนึ่งถ้าไม่มีงานพี่เขาก็ไม่มีปัญหาถ้าไม่มีงานไม่มีปัญหาเขานอนนี่ได้เลยไม่มีปัญหาแต่เขามีงานไง
ถนนเนี่ยแต่ว่า
นะพอมีงานอ่า
เขาดูช่วงถ้าว่างปั๊บเขามานอน
รับเขาห่วงเดี๋ยวเช้าเนี่ยแวะไปเขาก็แวะไปหาไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะครับผมไม่ได้ว่านะครับอย่าอย่าคิดว่าผมไปว่าผมไม่ได้ว่าลูกพี่ผมไม่เคยว่าลูกพี่ผมนะครับผมก็อธิบายให้ เอฟ ซี เข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องไปนอนออฟฟิศทำไมเขาไม่นอนบ้านบางคนไม่เข้าใจไง บ๊ายบายพี่ยอดมาไลฟ์นะครับขอบคุณครับผมไลฟ์แต่แค่นี้แหละผมไม่ไลฟ์ให้ใครดูแล้วนะครับนอกจากมีคำสั่งถ้าพี่ท็อปไลฟ์ถึงจะเห็นผมก็จะถือแล้วผมก็จะพูดให้ฟัง